รอล่าเกสวัสดีค่ะทุกคน เอ๊ะชาวบ้านนั่งเรือมาฝั่งนี้จะไปไหนกันเอ่ย วันนี้นะคะมีนัดกับหนุ่มๆนะ แต่เขามากันหรือยัง อ๋อ เมย์ก็แล้วไงอันนี้ลีโอพี่อ่ะ อาจจะแฮนกันดิบกะซาทอตั้มมาเลยอ่ะ ตั้มมาค่ะไหน ที่นอกกันเนาะ ขึ้นเรือเลยนะคะ เดี๋ยวคนขับเรือจะ ส่งน้องแดงไปฝั่งโน้นนะคะ คิดว่าวันนี้อาจจะได้ล่องแพเอ้ยล่องเรือคายักล่องเรือยางนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเตรียมไปแล้วส่วนหนึ่ง วันนี้ก็คงจะได้ลองค่ะ น้องแดงจะ ขอนั่งด้วยนะคะ คิดว่าเขาต้องให้นั่งอยู่แล้วนะ จะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นยังไม่มีใครมานะคะ เดี๋ยวน้องแดงไปรอก่อนเพราะว่าแดงมาเช้า เหมือนฝนจะตกนะ ถึงแล้วถึงแล้ว แต่ว่ายังไม่มีใครมาเลย ตับลือเนาะเจ้า บักคอพี่อี เมเม บ้าชัวแล้วน่ะ ตลอดเนาะ ลองไปนับดูสิคะว่ามีเรือทั้งหมดกี่ลำลีโอบอกว่ามี10นะ 4 5 6 7 8 9 10เอ้ยจริงๆด้วยค่ะมี10ลำนะคะ ซึ่งหนุ่มๆก็ช่วยเตรียมเมื่อวานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องเรือนะ เสื้อชูชีพก็พร้อมค่ะ บรรยากาศที่นี่เช้านี้ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าเหมือนจะอึมครึมอึมครึมนะคะ ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่า น้องแดงไปนั่งใต้ต้นไม้รอดีกว่า อยู่รัฐกะเหรี่ยงนี่ต้องอาศัยเดินอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มีรถค่ะ น้องแดงไม่มีรถฝั่งนี้แล้วก็ไม่มีมอไซค์ด้วยนะคะ แต่อนาคต คิดว่าคงจะมีโอกาสได้ใช้รถนะ นั่งรอตรงนี้ละกันค่ะ ตอนนี้คือทุกคนมาพร้อมแล้วนะคะ อาจจะยังไม่พร้อมทุกคนเพราะว่าพลทหารลีโอของเรายังติดภารกิจนะคะ แล้วก็มีน้องๆนะคะ คนตื่นเต้นกันมากเลยนะ แล้วก็สนุกสนานกันนะน้องแดงว่า มากาเชกาก็งานได้เนาะกาเชกาเต้นละคมอ พร้อมแล้วนะคะ แต่งตัวพร้อมมากหนุ่มๆก็เตรียมตัวกันแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้เราจะได้ล่องแพเอ้ยไม่ใช่ ล่องเรือนะคะ อีคานุบ้ามาค่ะเจ ไม่เอาป้ายออกนะคะ กลัวไม่รู้ว่าเป็นของใหม่ เออบ้ามาค่ะเจบ้ามาค่ะเจ หลายคนไม่ได้เอาป้ายออกนะคะ ของใหม่ของใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชูชีพหมวกแล้วก็เรือนะคะ ใหม่เอี่ยมทุกอย่างเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนไปลงน้ำกันค่ะเอาเรือลงไปแล้วนะ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้มีโอกาสได้พายเรือยางแบบนี้นะคะ ว่าเสียนว่าบา โอเคทดสอบได้ละได้ละ รู้จังหวะเรือแล้วนะคะ มีคนลงมาดูเยอะแยะเลยค่ะ เด็กๆไม่รู้นะถ้าเด็กๆรู้นี่วิ่งมาดูกันแล้วนะคะเนี่ย ที่เป็นสีสันที่กอซูเล่ อามาแล้วทอดที่พนักงานนั่นนี่มันเดี๋ยวนี่ไม่เยอะ ตอนนี้ยายเนาะเปเกอร์เฮดอกคลีเนาะแก อยู่ในกอนเรือยางเนี่ยหมอเนาะตัดขายแกตันลูกเวสซอเลอร์เมื่อยปูหรอแปดอปาพลาทอตันลูกเวขายอีวิดอเดอดอปูดอแวลตาไม่คลือไม่ดานเนาะแฮฮาลีเซเนาะแฮฮาลีเปเกอร์ ที่มาตันลูกเวสซอเลอร์ก็สุเล นอกก็เนี่ยตันลูกเวสอีเนี่ยโอเลอร์ดอดูดิหมอมอดอลีอีเนี่ยโอคอซอโคละหมอ เรือยางเป็นอะไรที่มันมีทั่วไปนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่าสำหรับที่นี่แล้วเพิ่งมีค่ะ รู้สึกตื่นเต้นไปด้วยเลยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะวิว ดีค่ะวันนี้ไม่ร้อนมากนะคะ โอเคและดอก รอกันค่ะ เพราะว่าเราอยากได้ภาพที่มันสวยงามนะคะ จะได้ล่องลงไปพร้อมๆกัน รอรอรอ รอก็รอก็ ตะละแกวทีละ มือเอปูเนาะ อ่ะก็ไม่ได้มีเรื่องมาแล้ว น้องมือเอตะละแกวทีละ อ๋อน้องมือเอตั้งแกละแกวทีละเนาะ แต่ปูดาแบบปะกันยาละบุบุติติเนี่ยเอดเฮฮาละตะโกคาในเฮฮาเซเนาะ วิดอ ตอนนี้ยายให้มันจะคือเดี๋ยวให้เลยแค่คนนี้เซ ภาษาเขาตอนนี้ยายเลยซ้อละหมอเนาะ
แต่แค่รับอุ้ยเลยจ้ะ ถูกไร
อะไรชูเด้อนะคะเนี่ย
ถูกไรเลยจะโลกคนอะไรเลยไปเลย
มันจะ
รับอุ้ยเลย
โอ้ยโอ้ยเอ้ยเราได้พูดมา มันจะต้องบาดมีปลาแคบในทิชชู่ดีเดียว แล้วก็แล้วก็ปลาที่ต้องกับปลาที่เนาะ ลงแล้วลงแล้ว แต่ว่าเก็บภาพได้ประมาณนี้ค่ะ แต่นะและบูรซาเจ อันนี้งานลอยไปได้งานเต้นอะไรไปเหลืออ๋อเดี๋ยวนะเฮ้ยยบลี ว้าวนั่นแหละก็ปูมาแล้ว มันต้องมีเปียกบ้าง มันต้องมีเปียกบ้างนะคะ โอ้ บรรยากาศดีมาก คนเดียวเหงาไหมคะ
ไม่เหงาครับ
<laughs> ท่านรองของเรานะคะท่านรอง
สนุกกับน้ำใสน้ำ
สนุกกับแม่น้ำเมยนะคะและบรรยากาศก็ดีมากไม่ต้องไปไกลสำหรับน้องแดงไม่ไกลนะคะแต่สำหรับบางคนอาจจะไกลก็ได้ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะแวะมาเที่ยวแวะมาใช้บริการกันได้นะคะ แต่ว่าเครื่องดื่มยังไม่มีนะทุกคนค่ะมีแค่เรือก่อนค่ะมานั่งเรือได้ลำละ 1,500 นั่งได้ 4-5 คนนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าที่คอยบริการแบบนี้ค่ะคอยบริการมากันเป็นทีมเลยสวยงามมากคือคุณเก็บภาพได้อย่างสวยงามเลยเพราะวิวที่รัฐกะเหรี่ยงมันสวยจริงๆค่ะทุกคนค่ะ อาหารเครื่องดื่มก็เอามาเองนะใครอยากมานะคะเดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวน้องแดงแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อปูตั้งกันแล้วก็ทิ้นล่อน้ำมือมาดับปูดแม่ตั้งไม่คือแฮเซแฮฮาเซนะแพ้พี่เมื่อเอปูอีเนาะ อันดักลีแลพลปาแล เส้นทางที่จะใช้ล่องนะคะ ก็จะเริ่มจากจุดสตาร์ทที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ อยู่ที่เมื่อยปูค่ะ แล้วก็ล่องยาวไปเลยนะคะ จนถึงที่แม่ตะวอที่ท่าเรือแม่ตะวอนะคะลำละ 1,500 บาท สามารถนั่งได้ 4-5 คนแล้วแต่เลยนะคะ มาตัวเล็กตัวใหญ่ก็พิจารณากันเองนะคะ เรื่องอาหารการกินยังไม่มีบริการค่ะทุกคนค่ะ อาจจะยังไม่พร้อมนะคะ เอามาได้เลยเอามากินได้เลยนะคะ แล้วก็มานั่งเรือนั่งชิลๆค่ะ อาจจะใช้เวลาชั่วโมงครึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วแต่คุณเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าการล่องของเราอะนะคะ หนุ่มๆเราสนุกมากเลยค่ะ ก็ซาทอพี่เมื่อยปูเนวิดอดอนรอและตุเลแม่ตะวอเนี่ยเนาะและแม่ตะวอเนี่ยอ่ะก็สุดเชก็ตามมาที่ตนารีตนารีเป็นอับแหลคีนารีแต่พอมาเนี่ยโอโอละปะกะจ้าดอนเนาะปะกันแลเคลสเลยปะกันเลนเนาะเนาะเมตาออตาออเนี่ยโตดิบ้าเนาะโตดิบ้ามันจะเลยอดอเฮฮาเฮชินอดิซอยจะเฮชินอยเนาะเฮชอตาออเดเวสเนาะตาออที่โนเฮชอเดเวสตัวโชเน่ตัวโชเน่ชินอนี่เซกาลุยกาเยกานี่เซตพอมอเนี่ยเนาะกว่าเลปยอโดชีเนี่ยเนาะ ตัวโชเน่ตมือเยปอตัวโชตมือเยปอเนาะจะหล่อไม่บาซาแฮเน่เฮฮาเซเนาะ ล่องมาถึงบ้านน้องพาคอเดอร์แล้วนะคะพาคอเดอร์พาคอเดอร์ พาคอเดอร์ พาคอเดอร์ไม่ได้ยินพาคอเดอร์โอ้เฮีย พาคอเดอร์แฮกว่าคลีมาเคล สิใหญ่ไปบาซาชิโนไป ภาษาเนี่ยตามมึงมาใจเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ยินไม่เห็นน้องเลยนะคะตะโกนเรียกไปอย่างนั้นแหละ ตัดขายแกวมจะหรอแกวได้ซอญาพูล่อเนี่ย ตุกแกญาพูดเสพ่อญาที่ในบ้านเนาะ ตรงนี้จะเป็นเขตอนุรักษ์นะคะ ที่นี่ทั้งหมดคือห้ามจับปลานะคะ แต่งมหอยได้ค่ะ พ่อญาติในบ้านคือ close เนาะ you close you close ตรงนี้ก็จะเป็นเมื่อปูเลยนะคะ เป็นบ้านน้องพาคอเดอร์นะคะที่น้องแดง มานั่งล่องแพเอ้ยมานั่งกินข้าวกับลีโอนะคะ ได้ยินเสียงตอบรับละพาคอเดอร์ ไฮดอเคลียร์พาคอเดอร์ แล้วมาปีเดอร์ก็จะมีเยอะ
เอลิดีเยอะพะ
นั่งชิวๆไปค่ะ เราก็จะล่องมาจนถึงแค่หน้าโรงเรียนเท่านั้นนะคะ ทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคือไปยาวไปจนถึงแม่ตะวอเลยนะคะ ใช้เวลายาวๆนะคะ แต่วันนี้เราแค่ลองดูนะคะ ซึ่งมันนั่งสบายชิวๆเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะลงที่ หน้าโรงเรียนมือเอปูนะคะ มีชาวบ้านมาดูด้วยค่ะ นี่ บรรยากาศดีมาก ไม่คิดเลยค่ะว่าวันหนึ่งจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ที่รัฐกะเหรี่ยง จิลลี่ อาจารย์เลย
ฮะ
<laughs> มอเดเนี่ยดอลูกแกหมอตือพี่เหรอ
แต่ลูกเวลามา
ดอลูกแกดอปตานตึ้งเลือดจะนอนบาดดอไปบ้าเยอะ มันคืออะไรตึ้งเล่นไม่ตาวอ ไม่ตื่นไม่ตาวอนั่นบ้านล้อตะเบียดตะมือยาพ่อ
สิดีนะ
<laughs>
วะนั่น วินาโอเตวิลา แฟกิ้วดันแต่เราแต่
ติลี่ติลี่
คอยแต่ลำมาได้
ท่านรองเรามาถึงแล้วนะคะ แล้วก็หนุ่มๆเราไม่ยอมลงจากเรือค่ะทุกคนค่ะ กำลังสนุกเนี่ยมาเพียมือพูแบบคุยเราไม่ต้องคุยเรานอกงานบ้านเนาะปกันแลนดอเนาะ นะปกันแลนดอหรอ
มากันแล้ว
มาเพียมือแบบคุยเรานั่นแม่เลยเยอะบันแลนดอละ
กันเลยอยู่ก็รอ
ท่านรองของเราก็ใจดีมากเลยนะคะถูกใจหนุ่มๆกำลังสนุกค่ะทุกคนค่ะล่องมาถึงหน้าโรงเรียนแล้วให้ลงคือเขาไม่อยากลงนะเดี๋ยวขอไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะ
บ๊ายบาย มา
ข้างหลังจะเป็นบ้านอาจารย์แซวานะคะ นี่มาถึงบ้านอาจารย์แซวาแล้วนะ ตอนนี้คือเราจะกลับนะคะ แต่ไม่รู้จะกลับยังไง คือจริงๆแล้วอ่ะ มันจะต้อง <laughs> คือนกหวีดที่กระเป๋าจังนะคะ เขาเล่นๆอะนะ เพราะว่านกหวีดนี่ไว้ใช้ยามฉุกเฉินเนาะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้เราเป่าเล่นความสุขของหนุ่มๆนะคะ
ก็ไม่ดู
ถ้าล่องจริงๆอ่ะคือไปล่องถึงแม่ตะวอ ก็จะมีรถไปรับนะคะ แต่นี่คือเรานั่งกันเองค่ะ ก็พายกลับไปเองนะคะ
ว่าไปเลย 那我是这啊，你把你那个
เรือหางยาวก็ตามมาด้วยนะคะ ต้องมีเรือ standby ตามมาด้วยค่ะ
那我，哇哇哇，们的，
<laughs>
那我那边也
เนี่ยลิ
啊，把关白了。
<laughs> อันนี้คือไปล่องถึงแม่ตะวอแล้วก็มีรถไปรับเนาะ
ใช่ครับ
โอเค แต่ว่าของเราก็กรณีพิเศษหน่อย ว่ายกลับไปเองค่ะ
ใช่ครับ
ว่าเดี๋ยวว่า ว้าว้าว้า
ระยะทาง 1.5 กิโล
บรรยากาศสนุกมาก ใช
ใช้เว่ลา1 ชั่วโมงถึง5 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงถึง5 ชั่วโมง โอ้ให้เวลาเยอะจัง ให้เวลาอยู่บนเรือนานมาก
ต้องแล้วแต่ผู้ท่องเที่ยวเนาะ
<laughs> แล้วแต่เลยค่ะบอกว่าแล้วแต่ จริงๆ สัก2 ชั่วโมงนี้น้องแดงว่าพอเกินพอแล้วนะคะ แต่บอกไว้เลยนะว่าคุณต้องมีของกินติดบนเรือมาด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหงาหงอยแล้วก็มันจะหิวกลางแม่น้ำแบบนี้ไม่มีอะไรขายนะคะ ลำนี้เพิ่งมาอีกว่าแฮตูเดซอมอแฮตูเดซอแล้วปะเกทอเลยเด้อเกเขาขี่กันเด้อ
เอ๊ะว่าท่อหนึ่งเนี่ยเลยนะ
เออว่าท่อนอย่างเงี้ยแหละนะคะ
มันบอกขอขาเลือดลิงไปอ่ะ <laughs> กูใหญ่อ่ะ
เกทอนเพราะการคลิกกับปานเยอะเจ้านะ
ฮะอุ้ยกันเลยเจ้าละ
<laughs> อะเวลบวิลี่อะลบวิลี่ <laughs> เริ่มจะหมดแรงกันแล้วค่ะ ขอเกาะเรือหน่อยนะคะ <laughs> ยอเจ้านะคือเรือเนี่ยก็จะไว้รับเรือกลับไปกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะ จะใช้ทั้งเรือแล้วก็ใช้ทั้งรถนะคะ แล้วแต่นักท่องเที่ยวอย่างนั่งได้เลยนะ จะนั่งเรือกลับหรือว่าจะนั่งรถกลับนี่ได้เลยนะคะ ตอนมาแล้วก็สนุกตอนกลับแล้วก็หมดแรง
ออกแล้วออกแล้ว
<laughs> คือมันว่ายทวนน้ำมันจะใช้แรงนิดหนึ่งนะคะ อาศัยเรือ
เฮ้ย
<laughs> แฮกเล่แฮกเล่อาตามมือมา
ตลอดพี่ด้วย แล้วก็ไปตัวเลย
<laughs> บาซาเกดีอ่ะ
เงี้ยเลยว่าบ้านเนี่ยบ้าน
บ้านจอร์ช่วยเลียเอ
โอ้ยโบโชเกลี
บุโชเกลีบุลือ ชั่วโมงยาดกันนะมิเจ้า ตาจูเนี่ยมอ
เนี่ยโอ้ดดู รูปโบดีว่ะ
เราปุยจ้ะ
ว้า
เราปุยบ้านเนาะ เดี๋ยวเขาที่เหรอ
นั่นแหละ
ไปแล้วได้เสียนะเออซื้อไป
เดี๋ยวสิกันเลยอย่าไปสอนอะไร
โอ้ย ตัดดิ เฮ้ยอะไรมุคลี อามุคลี เมาเรือ เอ๊ะ
แค่ใส่
มุคลีเสียเจียวใช่ไหมจะไม่โดนเดคลี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาเลยมาเลย
เออ ไม่น่าล่ะตอนนั่งเรือแล้วแบบอันนี้มากเลยนะคะ เมาเรือ ไฮเกตุลี่ยังจะมาจอดจ้ะ เปียกหมดเลยนะคะ กลับมาถึงเร็วหน่อยเพราะว่า เกาะเรือมานะคะ แต่ว่าหนุ่มๆอีก 3-4 ลำยังอยู่นู่นเลยนะคะ นู่นเลยนะ แล้วเก็บเรือก่อนค่ะ เอาขึ้นไปข้างบนแล้วก็ รถจะมารับกลับไปที่นู่นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราไม่สามารถที่จะ พายขึ้นไปได้ เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมากเนาะ สนุกค่ะทุกคนค่ะ สนุกมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอคุยกับ ท่านรองนิดนึงอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุยรายละเอียดว่าในเรื่องการติดต่อสื่อสารที่ตั้งเนี่ย จะสามารถบอกได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงนะคะ ค่ะเกียรติลี่กลับมาถึงกันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ บางทีสัญญาณมันอาจจะไม่มีค่ะ แล้วก็ในเรื่องที่ตั้งนั้นก็จะบอกชัดเจนไม่ได้ค่ะ ให้มาหาที่ เมื่อยปูนะคะ ถ้ามาแถว ท่าสองยาง แถวแม่ตะวอเนี่ย คือเขาจะรู้จักเมื่อยปูเป็นอย่างดี ก็ถามชาวบ้านกันมาได้เลยนะคะ ต้องใช้วิธีนี้วิธีเดียวค่ะ หรือว่าติดต่อผ่านน้องแดงก็ได้นะคะ ทางแดงอยู่ที่นี่ก็จะช่วยประสานให้ค่ะ ต้องกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเปียกหมดเลยค่ะ รองเท้าก็เปียกเนาะ ใครที่มาก็เตรียมอาหารเครื่องดื่มเสื้อผงเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะคะ รองเท้าแตะอะไรให้เรียบร้อยนะคะแดงไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยค่ะ เพราะว่าไม่คิดเลยนะคะ ว่าการมาครั้งนี้จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ดีใจค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆ จริง ๆ พวกเขาถ้ามีโอกาสพัฒนาเนี่ย มันสามารถพัฒนาได้ดีกว่านี้ แล้วก็มันจะสวยงามกว่านี้ เพราะว่าทรัพยากรเขาดีมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้น้องแดงด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ